อ่ะนะครับเรายังค้างกันอยู่ในหน้านี้เนาะนะครับผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญก่อนอื่นเรามารู้จักกับคำว่าผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญก่อนนะครับบางทีเนี่ยผู้รู้ดีผู้รู้ทุกอย่างนะครับผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ในทุกสิ่งทุกเรื่องเนี่ย ก็ไม่ได้จัดว่าเป็นผู้ เจริญ โดยเสมอไปนะครับ ดังนั้นในบทประพันธ์ของ พระยาอุปกิจศิลปสารเนี่ยนะครับลูกเขาบอกว่าการจะเป็นผู้ทั้งผู้รู้ดี นะครับและก็จะเป็นทั้งผู้เจริญนั้นจะต้องมีอะไรที่จะต้องเข้ามาควบคู่กันไม่ใช่ว่ามีแค่ความรู้ เป็นผู้ปราดเปรื่องเป็นผู้ปรีชา อย่างเดียวไม่ได้มันจะต้องมีองค์ประกอบอื่นเข้ามาเสริมเข้ามาเติมเข้ามาแต่ง ถึงจะเป็นผู้เจริญได้ดังนั้นเรามาดูการถอดคำประพันธ์โครงสี่สุภาพบทที่หนึ่งก่อนนะครับโครงสี่สุภาพบทที่หนึ่งเขาบอกว่ามวลมนุษย์ผู้เปลือง เปลืองเราให้ความหมายไปแล้วเนาะเปลืองหมายถึงเชี่ยวชาญนะครับ เชี่ยวชาญชำนาญ อ่าเกิดเขาบอกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญปรีชาเชี่ยวชาญยังไม่พอเชี่ยวชาญด้านไหนด้านปรีชาปรีชาก็คือด้าน ความรอบรู้ใช่ไหมจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างรอบรู้ในทุกๆเรื่องนะครับที่มันเป็นประโยชน์ เชี่ยวแฮ นะครับอย่างเชี่ยวชาญเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญด้านไหนด้านความรอบรู้ นะครับการจะได้สิ่งเหล่านี้มามันจะต้อง เกิดจากอะไร นั่นก็เกิดจากเพราะใคร่ใฝ่ศึกษาสิ่งรู้ เพราะเกิดจากการที่ใคร่ รัก รักรักในการใฝ่ศึกษาหาความรู้หาสิ่งรู้เข้ามาให้กับตนเองให้ได้ถึงจะเป็นผู้เปรื่องผู้ปรีชานั่นเองตามที่เขาบอกไว้ หลังจากนั้นก็ต้องทำไมด้วยรู้กิจผิดชอบหาเหตุสอดส่องนารู้กิจก็คือรู้การรู้งานว่างานอะไรควรทำงานอะไรไม่ควรทำเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับรู้กิจผิดชอบหางานอะไรที่ควรทำงานอะไรที่ไม่ควรทำแล้วเราจะดูจากไหนล่ะ เหตุสอดส่องนาใช้หลักของการดูการสังเกตการวิเคราะห์รู้เหตุรู้ผลว่างานเนี่ย กิจการเนี่ยกิจกรรมเนี่ยว่า อะไรมันดีอะไรมันไม่ดีนั่นเองเขาถึงบอกว่านี่แหละถึงจะเป็นบุคคลเพียบด้วยความเจริญ อ่า เขาบอกไว้ว่าอย่างนั้นว่า การจะเป็นผู้ปรีชาผู้เชี่ยวชาญนะครับมีความรอบรู้ในด้านต่างๆนี้เนี่ย หนึ่งนะครับจะต้องมีองค์ประกอบของตั้งใจใฝ่ศึกษาหาความรู้สองจะต้องรู้จักเหตุและผลในการพิจารณาในการทำงานว่างานอะไรควรทำงานอะไรไม่ควรทำงานอะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำในที่นี้ก็คือ งานที่สุจริตกับงานที่ไม่สุจริตนะครับครูแยกออกเป็นประเด็นใหญ่นะ งานที่สุจริตกับงานที่ไม่สุจริตเหมือนที่เราเรียนมาใน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเขาบอกว่างานที่สุจริตไม่ว่าจะเป็นการทำนาการเพาะปลูกค้าขาย นะครับถึงจะไม่เป็นอาชีพรับราชการทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติทั้งหมดนะครับไม่มีอาชีพใดสูงเหนือกว่ากันเท่ากันหมดทุกอย่างจะต้องประสานและก็ผสมประสานกันไปด้วยกันนะครับดังนั้นครูก็เลยบอกว่าการที่จะบอกว่ารู้ผิด นะครับรู้ รู้ผิดรู้ชอบเนี่ยงานอะไรรู้ผิดรู้ชอบครูจะแยกเป็นสองประเด็นนั่นก็คืองานที่สุจริตกับงานที่ไม่สุจริตนะครับเขาก็เลยพูดไว้ว่าอย่างนั้น ต่อมา เรามาเข้าสู่ กาบยานีสิบเอ็ดอีกเจ็ดบท กาบยานีสิบเอ็ดอีกเจ็ดบท มวลผู้ชูปรีชาสวิทยาไม่ห่างเหินมันก็เหมือนกันกับบทแรกนั่นแหละมันกล่าวเหมือนกันอ่ามวลมวลก็คือมวลมนุษย์นี่แหละเรามนุษย์เนี่ยเอ่อเป็นผู้ปรีชาทำไมเขาถึงบอกว่ามวลมนุษย์เป็นผู้ปรีชาล่ะ สัตว์นะครับสัตว์แยกออกเป็นสอง ประเภทใช่ไหมสองลักษณะ สัตว์ที่เป็นยอยักษ์การันกับสัตว์ที่เป็นวอแหวนการัน นะครับ อ่าดังนั้นนะครับสัตว์ที่เป็นยอยักษ์การันนั่นก็คือมวลผู้ชูปรีชานั่นก็คือเหล่ามนุษย์มนาทั้งหลายใช่ไหม สัตว์ที่เป็นวอแหวนการัน เออโทษทีสัตว์ที่เป็นเออถูกแล้วสัตว์ที่เป็นวอแหวนการันนะครับก็คือเหล่าพวกสัตว์เดรัจฉาน นะครับ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยจะไม่มีการวิเคราะห์จะไม่รู้ผิดรู้ชอบทำไมเขาถึงบอกไว้ว่าอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าเนี่ยสัตว์เนี่ย มันแยกแยะไม่ออกว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เหมือนวัวเนี่ยวัวมันจะผสมพันธุ์เนี่ยใช่ไหม มันยังไม่รู้เลย ว่าใครเป็น พ่อมันใครเป็นแม่มันมันผสมพันธุ์ไป ปนเปกันหมดซึ่งมันแยกแยะไม่ออกเหมือนมนุษย์ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า มนุษย์เนี่ยเป็นผู้ปรีชาก็คือแยกแยะได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเขาถึงบอกว่าเป็นผู้ปรีชา นะครับ เสาะวิทยาไม่ห่างเหิน เสาะก็คือค้นหานะครับ ค้นหาวิทยา ไม่ห่างเหินวิทยาก็หมายถึง ความรู้ใช่ไหม เสาะก็คือค้นหามันมันหาความรู้อย่างสม่ำเสมอไม่ห่างเหินก็คืออย่างสม่ำเสมอ นะครับ ดังนั้นมนุษย์เนี่ยเกิดมาเป็นผู้ปรีชามีความรอบรู้ จะต้อง ค้นจะต้องหาจะต้องเสาะหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ผิดชอบกอบไม่เกินผิดชอบในตัวนี้ก็คือ ต้องรู้ผิดรู้ชอบด้วย นะครับต้องรู้ผิดรู้ชอบ รู้ดำเนินตามเหตุผล และก็ทำไม ให้มันเป็นไปตามเหตุและผลดำเนินก็คือไปนะครับให้มันเป็นไปตามหลักเหตุและก็ผล อ่าว่า อะไรผิด อะไรชอบ ต่อมา ชื่อว่าปรีชาดี นอกจากจะเป็นผู้ปรีชาแล้ว มนุษย์เนี่ยนะครับยังขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ปรีชาดีปรีชาก็หมายถึงอะไรนะ ความรอบรู้เป็นผู้ที่มีความรอบรู้ดี นะครับรอบรู้ดี ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้รอบรู้ดีก็ต้องทำไม รู้จักผิดชอบ รู้จักผิดรู้จักชอบ มีพิจารยนต์พิจารก็คือตรวจสอบนะครับรู้จักตรวจสอบรู้จักดูยนต์หมายถึงมองดู ดูในที่นี้ก็หมายถึงการสังเกต นะครับรู้จัก ตรวจสอบ รู้จัก สังเกต ว่าอะไรผิด อะไรชอบอะไรดีอะไรไม่ดี ผู้นั้นจักพลันดล เดี๋ยวก็ถ้า ผู้นั้นนะครับจากสิ่งที่ครูกล่าวมาจากคุณสมบัติต่างๆเนี่ยจากสิ่งต่างๆเนี่ย ก็คือมันจะส่งผล กับผู้นั้นนะครับพลันดลก็คือทันทีทันใด จะส่งผลนะครับให้กับผู้นั้นทันทีทันใดเลย นะครับส่งผลอะไรล่ะ พิพัฒน์ผลจากพรรณนาพิพัฒน์ก็คือ จะมีแต่ ความเจริญใช่ไหมจากที่ ถอดคำประพันธ์ไปความเจริญ นะครับพ้นจากพรรณนาพรรณนาก็คือบรรยาย ก็จะพ้นจากการกล่าวการว่าการติการติงจากคนรอบข้างนะครับอ่าว่า เอ่อเราเนี่ยเป็นผู้ ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ปรีชาเป็นผู้ที่มี การไตร่ตรองวิเคราะห์ตรวจสอบสังเกตแล้วว่าอะไรผิด อะไรชอบก็จะเกิดความเจริญกับตัวเองขึ้นมานั่นเอง หลังจากนั้นเขาก็เลยบอกต่อว่า ควรเราผู้เยาว์วัย ควรเราผู้เยาว์วัยเขาบอกควร นะครับควร ควรเราผู้เยาว์วัยก็คือ เราตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยเราควรทำอะไรตั้งแต่เยาว์เนี่ยเยาว์ก็คือวัยเด็กนะครับตั้งแต่วัยเด็กนี้เราควรทำอะไร จงใฝ่ใจการศึกษาจงตั้งใจเล่าเรียน นะครับมันฝึกฝนในเรื่องของการศึกษา อบรมบ่มวิทยา บ่มในที่นี้ก็คือทำไม มันฝึกฝนนะครับบ่มในที่นี้อบรมก็คือมันหามันฝึกฝนความรู้ของเราเนี่ยอยู่เรื่อยๆ มันฝึกฝนวิทยาของเราเนี่ยอยู่เรื่อยๆทำไมต้องฝึกฝนบางคน เรียนเนี่ยเรียนปุ๊บนะอ่าเรียนปุ๊บอาจจะลืม หรือว่าอาจจะจำไม่ได้นะขณะใดขณะหนึ่ง มันจะต้องเกิดกระบวนการทำแบบฝึกหัดทำแบบทดสอบทำอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นกระบวนการของการฝึกทักษะ นะครับที่จะต้องทำให้เกิดวิทยาเกิดความรู้มากยิ่งขึ้น นอกจาก อบรมบ่มวิทยาแล้วจะต้องปรุงปรีชาให้เชี่ยวชาญ ปรุงความรู้ปรุงความรอบรู้ของเราเนี่ยให้เชี่ยวชาญขึ้นไปอีก ใช่ไหม อ่าให้เชี่ยวชาญแล้วมันเชี่ยวชาญยังไงล่ะ นะครับอย่างเช่นใช้มีดหนึ่งเล่มหั่นผักอ่ะใครก็หั่นเป็นนะใครก็หั่นเป็น แต่ถ้าอยากให้เชี่ยวชาญก็คือหั่นยังไงโอ้หั่นแบบเชฟเลยหั่นออกมาทุก ทุกชิ้นเป็นไงเท่ากันหมดเออน่ารับประทานเนี่ยเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญก็คือพัฒนาความรู้ของเราเนี่ยให้เชี่ยวชาญถ้ามามองกับความรู้เราจะพัฒนาอย่างไรล่ะอ่าบางคนเรียนไปปุ๊บ นะครับเรียนไปปุ๊บทำแบบฝึกหัดปุ๊บนะครับก็เกิดความคิดต่อยอดขึ้นมาว่าเอ้ยฉันจะต้องพัฒนางานของฉันพัฒนาแบบฝึกของฉันเนี่ยนะครับให้ดียิ่งขึ้นจะทำยังไงให้คุณครูเขาให้คะแนนให้ได้มากที่สุด นะครับเนี่ยมันก็จะเกิดกระบวนการคิดเกิดความเชี่ยวชาญขึ้นมาเรื่อยๆเขาบอกไว้ว่าอย่างนั้น ต่อมา ขั้นนี้จักชี้ว่าขั้นนี้สิ่งที่ครูกล่าวมาเบื้องต้นเขาบอกว่าขั้นขั้นตรงนี้ นะครับขั้นที่เด็กเนี่ย ตอนเป็นเด็กเนี่ยต้องใฝ่ใจศึกษาต้องใฝ่ใจหาความรู้ต้องหมั่นฝึกฝนความรู้ของเรานะครับแล้วก็หมั่นปรุงปรีชาเขาบอกว่าขั้นนี้จักชี้ว่ามีปัญญาไม่สมฐาน ก็คือยังไม่สมบูรณ์เขาบอกว่ายังไม่สมฐานก็คือยังไม่สมบูรณ์การจะให้สมบูรณ์ได้นั้นจะต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีก เขาบอกว่า ต้องหัดดัดสันดาน นะครับ ต้องหัดดัดสันดาน สันดานในที่นี้ก็คือกิริยา ต่างๆทั้งภายในและภายนอกนะครับต้องหัดดัดสันดานบางคนมีความรู้ดีก็จริงเออมีความรู้ดีก็จริงมีความปรีชารอบด้านเลยแต่กิริยานิสัยสันดานเป็นไงไม่ดี ก็ไม่เกิดการยอมรับจากสังคมนะครับก็ไม่เกิดการยอมรับจากสังคมดังนั้นการจะเป็นทั้งผู้รู้ดีและก็ผู้เจริญนั้นจะต้องเพียบพร้อมไปด้วยสันดานสันดานจะต้องดี อ่าครูไม่ได้พูดคำหยาบนะครูพูดตามบทประพันธ์ ต้องหัดดัดสันดานก็คือกิริยาวาจาต่างๆเนี่ยความประพฤติเนี่ยจะต้องเรียบร้อย อ่าจะต้องเป็นผู้ยกย่องว่าเออคุณดี แบบนี้เป็นต้น กอบวิจารณ์ใช้ปัญญา นอกจากหัดสันหัดดัดสันดานแล้วนะครับยังไม่พอ ต้องรู้จักกรอบ กรอบในที่นี้ก็คือนำเข้ามานะครับนำเข้ามาในเรื่องของอะไรวิจารณ์ตรวจสอบวิจารณ์กับพิจารณ์หมายถึงการตรวจสอบ จะต้องรู้จักตรวจสอบปัญญาของตัวเองด้วย ตรวจสอบในที่นี้ก็หมายถึงการที่จะรับฟังหรือการที่จะพูดอะไรหรือ จะกระทำอะไรออกไปเนี่ย จะต้อง คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะประพฤติกิริยาต่างๆออกไปก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเพื่อที่จะไม่ให้ส่งผลเสียต่อตนเองเขาบอกไว้ว่าอย่างนั้น ต่อมา สังเกตตามเหตุผล สังเกต นะครับมันก็หลักเดียวกันกับการตรวจสอบมันแหละก็ต้องเกิดจากการสังเกตสังเกตจากไหนล่ะสังเกตตามเหตุผลไม่ใช่บางคนเถียงเนี่ยเวลาเถียงหรือ อ่า อยากได้ความชนะเนี่ยนะครับเถียงไปเรื่อยเปื่อยแต่เถียงแบบพูดออกมาโดยที่มันยังไงไม่มีเหตุผล อ่าไม่มีเหตุผลที่จะ support ว่าความน่าเชื่อถือของตัวเองที่พูดออกไปนั้นน่ะเออเธอไปเอามาจากไหนเธอพูดจากใจเธอไหมเธอมีหลักการเธอมีเหตุผลไหมนะครับดังนั้นก็ต้องมีหลักของตรงนี้เข้าไปด้วย ผิดชอบยนต์ด้วยปรีชา นะครับผิดชอบยนต์ยนต์ก็หมายถึงมองดูในที่นี้ก็คือการสังเกตนั่นแหละ นะครับรู้จักว่าอะไรผิด อะไร ถูก นะครับจะต้องใช้การสังเกตจะต้องใช้ยนต์ด้วยอะไรด้วยปรีชาของเรา ด้วยความเชี่ยวชาญ ในการ ใช้ปัญญา นะครับ ดังนี้จึงชี้ว่ามีปัญญาอย่างเพียบเพ็ญ เพนหมายถึงเต็ม ใช่ไหมเพนหมายถึงเต็มดังนั้นเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูอธิบายมาข้างต้นนะครับ ถึงจะชี้ว่ามีปัญญาอย่างเต็มเปี่ยม อย่างผู้เจริญนะครับจะต้องมีเพียบพร้อมกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการพิจารณ์การวิจารณ์การ ดัดสันดานนะครับการปรุงปรีชาการใฝ่ใจ ศึกษาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องประสานกัน รวบรวมกันนะครับให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับถึงจะเป็นผู้ที่มีปัญญาอย่างเต็มเปี่ยมนั่นเอง นะครับนั่นก็คือการถอดคำประพันธ์เบื้องต้นนะครับที่ครูได้อธิบายไปดังนั้นต่อมาเหลืออีกสองบาทสุดท้ายเออโทษทีสองบท สองบทสุดท้ายตรงนี้ พระยาอุปกิจศิลปสารนิ่มกาญจนะชีวะเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวไว้ว่าสิ่งที่ครูอธิบายไปเบื้องต้นเนี่ย พระยาอุปกิจศิลปสารเนี่ยนำมาเปรียบเทียบย้ำว่าเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบความรู้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นี่ เปรียบเทียบนะครับจากวิทยา วิทยาก็คือความรู้ ใช่ไหม พระยาอุปกิจศิลปสารเนี่ยเปรียบเทียบความรู้เหมือนกับมีด เหมือนกับพระ เหมือนกับศาสตราวุธ ทำไมล่ะนะครับทำไมพระยาอุปกิจศิลปสารถึงเปรียบเทียบความรู้เหมือนกับมีดเหมือนกับพระเหมือนกับศาสตราวุธ ถ้าเรามองในอีกแง่มุมหนึ่ง มีดพระศาสตราวุธเนี่ย ของมีคมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่อันตรายใช่ไหม ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่อันตราย ถ้าเราใช้ถูกวิธี มันก็จะส่งผลดีกับตัวเราแต่ถ้าเราใช้ในทางที่ไม่ดี มันก็จะส่งโทษมหันต์กับตัวเรา ซึ่งคุณสมบัติของของมีคมของมีดของพระเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติการใช้งานของมันที่แตกต่างกันไปใช่ไหมอย่างเช่นมีดก็เอาไปใช้หั่นผักแล่เนื้อแบบนี้เป็นต้นพระก็นำไปใช้โค่นไปฟันกิ่งไม้ต้นไม้แบบนี้เป็นต้น หอกดาบก็เป็นอาวุธที่ใช้ในการ ออกศึกในการทำศึกแบบนี้เป็นต้นนี่ก็คือคุณสมบัติของมันถ้าใช้ถูกแต่ถ้าใช้ในทางที่ผิด ใช้มีด ไปทำไม ไปวิ่งไล่แทงคน ใช่ไหมนะครับใช้พระไปวิ่งไล่ฟันคน ใช้ศาสตราวุธอะไรต่างๆเนี่ยไปฆ่าคน ซึ่งมันก็จะส่งโทษมหันต์กลับเข้ามาหาตัวเรา เขาก็เลยบอกว่าพญาอุปกิตศิลปสารเนี่ย เขาบอกว่าถ้าใช้มีดไม่เป็นฟันคนเล่นโทษมหันต์ ถ้าใช้มีดไม่เป็นฟันคนเล่นโทษมหันต์ ก็คืออาจจะไปฆ่าคนตายนั่นแหละ แล้วทำไมมันถึงมาเปรียบเทียบกับความรู้ล่ะ ทำไมก็ถึงมาเปรียบเทียบกับความรู้ บางคนในโลกปัจจุบันเนี่ยบางคนมีความรู้ก็จริง แต่ใช้ความรู้ของตัวเองไปในทางที่ทำไมลูกที่ ผิดใช่ไหม ใช้ความรู้ของตัวเองไปในทางที่ผิด ไม่ส่งผลประโยชน์กับตัวเอง อ่าพญาอุปกิตศิลปสารนำมาเปรียบเทียบไปว่าอย่างนั้น อ่ายกตัวอย่างอาชีพอาชีพหนึ่ง นะครับอาชีพอาชีพหนึ่งนักเรียนว่าอาชีพอะไร ที่ ใช้ความรู้ทั้งในทางที่ผิดและในทางที่ถูก มีใครพอนึกออกไหม อาชีพอะไร ที่ใช้ความรู้ไปในทางที่ถูก และไปในทางที่ผิด
Soldier.
อะไรลูก
ทหารปะครับ
ทหารทหารยังยังไม่ถูกลูก มีอาชีพอาชีพหนึ่งที่แบบว่าเวลาคนทำความผิด คนผิดอาจจะถูกก็ได้
ตำรวจเหรอครู
ใช่วะ
อะไรนะ
ทนายเหรอครู
เออทนายความถูกต้องนะครับนักเรียนเคยสังเกตทนายความไหม
ตำรวจ
เขาเรียนมาตอนเขาเรียนมาเนี่ยเขามีความรู้ด้านกฎหมายเป็นอย่างดีใช่ไหม เออก็คือเขามีเป็นผู้รู้ดีแล้วหนึ่งเขาเป็นผู้รู้ดี นะครับผู้รู้ดีในด้านกฎหมายสิ่งต่างๆแต่นักเรียนลองสังเกตเวลาไปขึ้นศาลนะครับให้ผู้พิพากษาตัดสินคดี มันจะมีทั้งฝ่ายผิดและก็ฝ่าย ถูกใช่ไหมลูกมีทั้งฝ่ายผิด และก็ฝ่ายถูก ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะจ้างอะไร จ้างทนายใช่ไหม จ้างทนายไปว่าความให้เพื่อที่จะให้ ตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยชนะคนถูกก็ไปจ้างว่าตัวเองถูก คนผิดก็ไปจ้างให้ตัวเองเนี่ยทำไม อาจจะจาก ผิดกลายเป็นถูกได้ดังนั้นหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใครลูก อยู่ที่ทนายใช่ไหม
ทนาย
อ่าอยู่ที่ทนายความนะครับ ถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งถ้าทนายความคนนั้นน่ะไปว่าความให้กับคน ผิด ไปว่าความให้กับคนผิด เขาจ้างใช่ไหมจ้างไปเราก็ต้องว่าความให้เขาทำไมลูก ให้เขา พ้นผิด หรือว่าให้เขาทำไม ผิดน้อยลงซึ่งนี่แหละเขาบอกว่าพญาอุปกิตศิลปสารเนี่ย เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าใช้ความรู้ไปในทางที่ ผิด เหมือนกับมีด นั่นแหละเหมือนกับมีด นะครับ อ่าที่ถ้าตามหลัก คุณธรรมจริยธรรมแล้วใช่ไหมลูกถ้าตามหลักคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย ทนายความจะต้องมีความเป็นธรรมกับทุกคน แต่ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอันนั้นมันก็คืออาชีพของเขา ใช่ไหมครับ อ่าดังนั้นครูก็ขอฝากเนาะถ้าใครจะไปเป็น ถ้าใครในอนาคตใครจะไปเป็นทนายความนะครับลูกใครจะเป็นทนายความก็ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลักเนาะในการตัดสินดังนั้นนั่นแหละพระยาอุปกิตศิลปสารเขาก็เลยพูดไว้ว่าอย่างนั้นนะครับพูดไว้ว่าอย่างนั้นว่า ความรู้เนี่ย เปรียบเทียบเหมือนกับอาวุธ อ่าถ้าใช้ผิด มันก็ส่งโทษมหันต์กับตัวเอง ใช่ไหมถ้าใช้ถูก มันก็ส่งผลดี ต่อตัวเรานั่นเอง จบ สำหรับ การ ถอดคำประพันธ์ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ มีใครจะสอบถามอะไรครูเพิ่มเติมไหมครับลูกมีไหม
ครับ
ไม่มีเลยเข้าใจดี
ครูสอน ครับ
อะไรนะลูก
ครูสอนเข้าใจครับ
ครูสอนเข้าใจ <laughs> ฟังอย่างเดียวเนาะ พยายามฟังให้นักเรียนเรียนภาษาไทยอ่ะหนูจะใช้หลักการจำนะหนูใช้หลักความเข้าใจลูก อืมหนูใช้หลักความเข้าใจในการเรียน แต่ว่ามันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องจำเนาะ
ครูหนูมีคำถามมันสามารถ
ถามได้ลูก
ครูหนูมีคำถามค่ะ
ครับอ่าถามมาเลยลูก
สามารถเอาแบบ สมมุติเอากรสี่มารวมกับกรแปดในบทเดียวกันได้ไหมคะ
ได้ลูกได้นี่ไงก็เหมือนของ ถ้าผู้จะแต่งบทประพันธ์อะไรก็ตามขึ้นมาสามารถรวมได้หมดลูกรวมได้หมดเลยเหมือนเนี่ยพระยาอุปกิตศิลปสารยังรวมโคลงสี่สุภาพกับกับยานีสิบเอ็ดได้เลย ดังนั้นคำตอบก็คือสามารถรวมได้หมด โอเคนะแต่การรวมนั้นจะต้องทำไมลูก เป็นไปตามฉันทลักษณ์ของบทประพันธ์ประเภทนั้นๆนะเออแต่ว่าถ้าแบบว่าวรรคที่หนึ่งเอาโคลงสี่สุภาพมา บาทที่สองอ่ะบาทที่หนึ่งเอาโคลงสี่สุภาพมาบาทที่สองเอากาบยานีสิบเอ็ดมาแบบนี้ไม่ได้อันนี้คือไม่ได้นะ บทประพันธ์จะต้องยึดอะไรลูกตามบทยึดหนึ่งบทเป็นหลัก อาจจะเป็นโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท กาบยานีสิบเอ็ดหนึ่งบท กลอนสุภาพหนึ่งบทแบบนี้เป็นต้นแต่เวลาเขาแต่งถ้าเป็นกาบยานีสิบเอ็ดเป็นกลอนสุภาพเนี่ย เขาจะ ไม่ใช้แค่หนึ่งบทอย่างต่ำก็ต้องสองบทขึ้นไปแบบนี้เป็นต้น แต่ว่าในทางภาษาไทยที่ครูที่ครูนะครับ เอ่อเรียนมาทั้งหมดทั้งมวลส่วนใหญ่ ก็จะไม่ผสมก็จะไม่รวมกันเกินสามลักษณะ โอเคนะ มีใครจะสอบถามอะไรอีกไหมลูก โล
ไม่ค่ะ
อ่ะถ้าไม่มีไม่มีการบ้านให้ไปพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะมาเก็บคะแนนที่หลังอีกห้าคะแนนเนาะใครที่ยังค้างงานอยู่ยังไม่ส่งงานครูส่งนะครับลูกครูเก็บคะแนนไปแค่สามงานเองตอนนี้นะครับรวมเป็นยี่สิบคะแนนนะท่องบทอาขยานสิบคะแนนใบงานแรกห้าคะแนนใบงานที่สองห้าคะแนนใครที่ยังไม่ทำส่งทำส่งและคนใดที่ครูส่งกลับไปบอกว่าให้แก้ต้องแก้มาส่งด้วยนะลูกไม่ใช่ว่าส่งแล้วส่งเลยนะ คนที่ได้ลายเซ็นครูครูถึงจะกรอกคะแนนให้เรียบร้อยนะครับใครที่ครูให้กลับไปแก้แล้วยังไม่ส่งกลับมาแก้ส่งครูกลับมาด้วยเพราะครูยังไม่กรอกคะแนน ครูจะกรอกก็ต่อเมื่องานสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยเท่านั้น โอเคนะครับ อ่ะถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรแล้วเวลาที่เหลือไปพักผ่อนได้ครับลูกกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วก็ออกจากกลุ่มได้
ครูครับผมผมไม่เหลือเลยใช่ไหมครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณครู
สวิตเหมือนจะงานครบแล้วนะลูกสวิตลองไปเลื่อนดูที่ไลน์ตัวเองหน่อยสิลูกเออ ถ้าครูจำไม่ผิดเหมือนจะครบแล้วครับ
ครับของครับ อ๋อแล้วก็ครูผมเพิ่งทำอะไรอย่างหนึ่งที่แย่ๆลงไปคือผมดันไป reset ไลน์ตัวเองอะดิ
อ๋อไม่เป็นไรของครูมันมีอยู่
ผมกันใช้อีกเครื่องนึงแต่แต่ไลน์มันกลับเป็นบอกผมกดผิดไง
อ๋อเออเออไม่
ขอโทษนะครับผมดูอย่างอื่นไม่ได้
ไม่เป็นไรไลน์ของครูก็มีหลักฐานอยู่ลูกมีมีเหมือนจะครบแล้วแหละเหมือนจะครบแล้ว
อ๋อครับผม ครับถ้าขาดตรงไหนช่วยเอาเป็นตัวโจทย์ต้นต้นฉบับมาให้หน่อยด้วยนะครับผมครับ
ครับ ได้ได้ได้ครับครับ
อ๋อแล้วก็ห้าทับเจ็ดด้วยนะไลน์ไลน์ไอกลุ่มอ่ะ
ครับ